こんにちはครับทุกคนครับผมจังไดโยในวันนี้ครับอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปใน episode นี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวของ Blessing นะครับผมหรือว่าทั้งหมดนะครับซึ่งใน Blessing ทั้งหมดนี้ครับที่ผมจะรีวิวครับผมจะเป็นอัปเดตของล่าสุดก็คืออัปเดตของคิริโตะแอดเวอร์ลอสนะครับแล้วก็ระบบต่างๆเนาะในอัปเดตนี้เองครับว่า こんにちはครับเพื่อนๆครับบอมจังเดโยในวันนี้ครับอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปใน episode นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูวิธีการผ่านด่านของ Whole Cake นะครับผมในชั้นที่ เจ็ด นั่นเองนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้คือแค่การสอนเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นแบบว่าให้เพื่อนๆนะครับดูจนจบหรือว่าไม่จบก็ได้นะครับเล่นให้ดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเล่นตามผมได้หรือว่าจะจัดเซตนะผมตามผมได้เลยนั่นเองนะครับผมก็เหมือนแบบเป็นการสอนไปในตัวเลยนั่นเองนะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไม่ได้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางและเล่นไปด้วยกันได้เลยนะครับผมผมมีอย่างหนึ่งนะครับอยากจะขอเพื่อนก่อนนะครับผมถ้าคลิปนี้ผมมีประโยชน์แล้วใครที่เล่น All Star อยู่นะครับและอยากให้ทำอะไรนะผมคอมเมนต์ให้ผมด้านล่างหน่อยละกันครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมพาผมไปแสน sub กันหน่อยนะฮะอยากถึงมากๆเลยล่ะทุกคนงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมของเรากันก่อนเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ครับก็คือเห็นตัวของทีมที่ผมกำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมนะครับจะมาอธิบายก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมวิธีการลงในด่านของ Whole Cake นั่นเองนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับสำหรับทีมที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับก็คือผมเนี่ยจะสลับออฟบางตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับในทีมนี้นะผมใช้อยู่แค่สองตัวครับก็คือตัวของสปีดวากอนนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวของอีวานคอปนั่นเองครับที่เป็นตัว key หลักก็ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีตัวของอีวานคอปนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ตัวของนารันชาแทนก็ได้นั่นเองครับเพราะว่าเปรียบเสมือนนะครับนารันชานะครับกับอีวานคอปตีคล้ายๆกันนั่นเองแต่แค่ต่างกันแค่ damage เฉยๆนะครับผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีอีวานคอปครับหรือว่าอนารันชานะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่ออฟนะครับที่ราคาเนี่ยต่ำกว่า ห้าร้อยเองครับไม่ว่าจะเป็นออฟที่ลดราคา หนึ่งร้อย ครับที่เป็นออฟคอร์สคอร์สออฟอันนี้นะครับที่ผมขึ้นอยู่นะตอนนี้นะครับผมแล้วก็ออฟตัวของ Universal ก็ได้นะครับแต่สำหรับตัวของออฟใส่ลุงนะครับเมื่อเราใส่ให้ตัวของอีวานคอปนะคือแบบว่ามันจะลดอยู่ประมาณเออมันจะลดอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่านั่นเองนะครับผมมันก็เลยไม่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถวางต้นเกมได้นะครับผมก็เลยนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับใส่แต่ตัวของออฟ Universe นะครับหรือว่าใส่ตัวของออฟคอร์สไปก่อนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งว่าทำไมนะครับถึงต้องใช้อันนี้นั่นเองครับก็คือแค่นี้นะผมคร่าวๆนะครับกับการวิธีการลงด่านของ Whole Cake นั่นเอง เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวของ Off Cost ครับผมแล้วก็ตัวของ Off Universal ที่ผมได้บอกไปว่าทำไมเราเราถึงต้องทำการใส่ออฟทั้งสองออฟนี้นะครับนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับตัวของ Off Cost เนี่ยที่ผมได้อธิบายไปนะครับมันจะลดค่าวางเนี่ยหนึ่งร้อยเองแต่ตัวของ Off Universal นะครับมันจะลดค่าวางครับแล้วก็ลดค่าอัพนั่นเองครับผมซึ่งในตอนนี้ที่ผมกำลังเล่นเนี่ยคือผมจะเล่นเล่น เล่นต้นเกมก่อนนั่นเองนะครับผมโดยการใช้อีวานคอปที่ราคาต่ำกว่า ห้าร้อยนั่นเองนะครับทำไงก็ได้นะครับให้ตัวต้นเกมของเรานะครับตัวอะไรก็ได้ที่เราใช้ตัวของไอตัวของนาราชาหรือว่าตัวของอีวานคอปนะครับให้ต่ำกว่า ห้าร้อยให้ได้ไม่สุดแล้วเราสามารถที่จะควบคุมได้ครับผมถามว่าต้องควบคุมอะไรที่ผมเราไปดูที่ตรงนี้นะฮะคือตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ได้เห็นตัวของอีวานคอปนะครับของผมครับที่ได้ทำการวางมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมคือเห็นไหมครับว่าตัวละครของผมนะครับราคาต่ำกว่า ห้าร้อย แล้วนะครับผมในตอนนี้เราจะวางตัวของสปีดวากอนอัมสปีดวากอนก็คือด่านนี้ไม่คุ้มเลยนั่นเองครับผมเลยทำการที่จะใส่ตัวของออฟยูนิเวิร์สหรือว่าใช้ออฟคอร์สก็ได้นะครับที่ลดตังค์นะครับนั่นเองผมก็เลยทำการวางตัวของอีวานคอปไปนั่นเองครับแล้วก็ทำการควบคุมนะครับผมแล้วพอต่อมาเนี่ยคือเรารอสักพักใช่ไหมครับจะมีตัวมอนครับออกมาทั้งสองทางครับก็คือทางด้านหน้าสองทางครับแล้วก็ด้านข้างแล้วเพื่อนๆครับก็เห็นตัววิ่งใช่ไหมครับให้เราเนี่ยทำการควบคุมตัวของอีวานคอปครับไปโจมตีตัวที่วิ่งก่อนครับทั้งสองฝั่งนั่นเองครับคือคือเราต้องไวหน่อยนะครับคือเราต้องรีบหน่อยนะไม่งั้นคือบ้านแตกได้เลยนั่นเองนะครับแบบแบบที่ผมทำอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเราต้องดูจนกว่าจะแน่ใจว่าตัววิ่งจะหมดนะครับแล้วเราก็ค่อยวางตัวของอีวานคอปนะครับหรือวางตัวของสปีดวากอนเนี่ยแบบที่ผมวางอยู่นะครับไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้เงินเนาะแล้วค่อยอัพทีละขั้นนั่นเองนะครับผมพอเราแน่ใจแล้วนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีตัววิ่งนะครับผมเนี่ยคือตอนนี้คือผมเราเช็คผมเนี่ยกำลังเช็คตัววิ่งให้หมดทุกทางก่อนนั่นเองนะครับในตอนนี้คือผมจะไม่รีบในการใช้คูณสามเนาะเห็นปะพอตัววิ่งนะครับเราค่อนข้างปลอดภัยแล้วครับเราก็ทำการวางตัวของตัวของอีวานคอปที่ผมไปทั้งหมดสี่ทางเลยเองก็คือด้านหน้าด้านข้างครับค่อยๆวางไปทีนิดค่อยๆวางค่อยๆวางก็คือตัวมอนจะไม่หลุดแล้วนั่นเองครับตัวของอีวานคอปเนี่ยสามารถแบกเราได้จบแน่นอนครับเราแค่วางเขาไปเราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือรอให้เขาโจมตีนั่นเองนะครับก็สำหรับวิธีการผ่านครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมที่เหลือนะครับเพื่อนๆก็ดูตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่เพลงแล้วก็ให้เพื่อนดูวิธีการเล่นกันไปต่อเลยแล้วกันครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมและใครที่เล่นเกี่ยว All Star ใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยว All Star คำข้อมูลอะไรเกี่ยว All Star นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ผมด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ผ่านด่านไหนอยากให้ทำอะไรนะครับก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ผมตายโยนะละครับผมนี่เดี๋ยวก็ฟังเพลงกันต่อเลยนะครับ